สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ เมื่อเรามีไหมเหลือๆนะคะ เราก็สามารถนำเขามาถักชิ้นงานผืนใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ ก็งานนี้หนิงจะใช้เข็ม 5/0 นะคะ หัวทอง แล้วก็จะถักนะคะ ก็ใช้พอดีของหนิงอ่ะจะ ใช้พวกเบบี้ซิลหรืออินโดซิลเยอะ ทีนี้เขาก็จะเหลืออย่างละนิดละหน่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะนำมาถักงานกันนะคะ ก็จะเป็นผ้าห่มเด็กนะคะ ผืนเล็กๆ ใครจะทำเป็นผืนใหญ่กว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ มาดูวิธีการเริ่มต้นนะคะ เริ่มจากการถักโซ่นะคะ ตามความยาวที่เราต้องการ อันนี้หนิงจะถักประมาณ 250 โซ่นะคะ เพื่อนๆก็ถักกันไปนะคะ ใครอยากได้ผืนใหญ่ผืนเล็ก ถักได้เลย อันนี้เป็นเศษไหมจริงๆ มีรอยต่อด้วย ก็จะถักโซ่ไปนะคะ เรื่องพื้นฐานงานถักนะคะ เดี๋ยวจะมีท้ายๆวิดีโอจะมีลิงก์ให้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดดูพื้นฐานงานถักได้นะคะว่าโซ่ถักแบบไหนหรือว่า พอหนึ่งคอหรือตัวย่อต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูพื้นฐานงานถักได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะถักเป็นโซ่นะคะ เดี๋ยวถ้าเราได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย เรากลับมาดูกันนะคะว่าแถวต่อไปหนิงจะขึ้นเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะหนิงก็ถักได้ตามความยาวที่หนิงต้องการแล้ว ทีนี้หนิงจะขึ้นแถวที่2นะ ด้วยการถักโซ่3ก่อนนะคะ 1 2 3 แล้วก็พอ1คอนะคะ ลงบนโซ่หลักที่5นะคะ นับย้อนกลับมา5หลัก พอ1คอลงไป พอ1คอก็คือพัน1ครั้งนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปที่หลัก เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็รวบทีละ2นะคะ รวบจนเหลือแค่ ห่วงเดียวนะคะ ก็จะค่อยๆถักไปนะคะ ในแถวแรกเนี่ย เราจะถักพอ1คอนะคะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ ค่อยๆถักไป ทีนี้ เดี๋ยวเรากลับมาดูวิธีการขึ้นแถวที่3นะคะ เพราะว่าแถวที่3เนี่ยจะถักไม่เหมือนกัน คือลายพื้นฐานเหมือนกัน แต่หนิงจะเริ่มทำให้เขามีลวดลายนะคะ เพิ่มมากขึ้น เราก็จะใช้สีอื่นมาสลับ มาถักสลับได้นะคะ เมื่อจบแถวที่2แล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวที่3ด้วยการถัก ตัวลายตัวนี้นะคะ ก็คือหนิงจะขึ้นต้นด้วยโซ่3ก่อน แล้วก็พลิกงานนะคะ เว้น2หลักนะคะ 1 2 แล้วหนิงก็จะถัก พอ1คอ2ครั้งนะคะ โดยที่จะมีโซ่ขั้นกลางลงในหลักเดียวกันนะคะ ก็คือพอ1คอครั้งที่1 แล้วก็โซ่1นะคะ เสร็จแล้วก็พอ1คออีกครั้งหนึ่งลงในหลักเดียวกันนะคะ เสร็จแล้ว หลักถัดๆไปก็คือเว้น2หลัก แล้วก็พอ1คอ1ครั้ง โซ่1 แล้วก็พอ1คอ อีก1ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกันแบบนี้นะคะ ก็จะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ เขาก็จะมีลายเล็กๆของเขา ตัวนี้ลายคุ้นๆใช่ไหมคะ ก็คือเป็นลายเดียวกับที่เราถักเสื้อกั๊กนะคะ ถักเสื้อสายเดี่ยวนะคะ ที่คราวที่แล้วถัก ก็จะเป็นลายง่ายๆ แต่เมื่อเวลามาถักกับของที่ต่างกันนะคะ ลายเขาก็จะดูแปลกตาไปด้วยนะคะ เว้น2หลักนะคะ พอ1คอลงในหลักที่3 1ครั้ง โซ่1 แล้วก็ พอ1คออีก1ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ ถักไปเรื่อยๆ จนสุดแถวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอแถวถัดไปเนี่ยหนิงจะ เริ่ม สลับสีแล้วนะคะ จะได้ดูวิธีการ ต่อไหมนะคะ จริงๆหนิงก็ต่อง่ายๆแหละ หนิงก็ใช้วิธีการมัดนะคะ แล้วก็ ถักต่อไปเลยนะคะ เราค่อยมาเก็บปมทีหลังได้ นี่นะคะ งานที่ได้ก็เป็นแบบนี้นะคะ เริ่มจะมีลายแล้วล่ะ เดี๋ยวกลับมาดูแถวถัดไปนะคะ วิธีการขึ้นแถวถัดไปแล้วก็จะดูวิธีการต่อไหมแล้วก็การถักนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปเราจะถักเหมือนแถวที่4ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเราจะพอใจหรือว่าได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ หนิงถักมาถึง แถว ที่2นะคะ หลักสุดท้าย ทีนี้หนิงจะทำการเปลี่ยนไหมนะคะ จะทำได้2วิธี วิธีแรกก็คือมัดเอาดื้อๆเลยนะคะ มัดเชือกอีกสีหนึ่งนะคะ ไหมอีกสีหนึ่งกับไหมเดิมนะคะ แต่ว่าของหนิงเนี่ยก็จะใช้วิธีการถักต่อนะคะ ก็วิธีการก็คือหนิงจะถักพอ1คอนะคะ เหมือนปกติเลยแต่ว่าเกี่ยวแค่2หลักนะคะ 2ห่วง แล้วก็ รอก่อนแป๊บหนึ่ง ทีนี้เราก็จะ นำสีที่เราจะนำมาเปลี่ยนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เหลือปลายไว้ยาวประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการเกี่ยว เข้ามาใน2ห่วงที่เหลืออย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงปลายไหมสีขาวให้แน่น ก็จะเป็นการล็อกไหมนะคะ เสร็จแล้วก็ถักปกติเลย หนิงก็จะถักโซ่3นะคะเนี่ย เพราะจะขึ้นแถวต่อไป ถักโซ่3พลิกงาน เดี๋ยวตัวไหมสีขาวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดให้มีความยาวเท่ากับปลายไหมสีชมพูเลย เสร็จแล้วเนี่ย หนิงก็จะถักพอ1คอนะคะ แล้วก็โซ่1ขั้น แล้วก็พอ1คอลงในช่องโซ่ของ ลายด้านล่างนะคะ พอ1คอ1ครั้ง โซ่1 แล้วก็พอ1คออีก1ครั้ง ลงในช่องโซ่เดียวกันนะคะ ใน ลายถัดไปหลักถัดไปแล้วก็ถักเหมือนกันนะคะ พอ1คอ1ครั้ง โซ่1 แล้วก็พอ1คออีก1ครั้งในช่องโซ่เดียวกัน ถักแบบนี้ค่ะ ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ แล้วก็วิธีการที่จะถักขึ้นต้น หรือว่าวิธีการจบนะคะ จบงานก็จะเหมือนกับที่หนิงทำเมื่อกี้นี้เลยนะคะ อันนี้ก็ลายพวกนี้ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นสีไหนกี่แถวนะคะ เพราะว่าเราใช้ไหมที่เหลือๆมาถักก็ ไหมจบตรงไหนก็ต่อไหมใหม่ตรงนั้นเลยก็ได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ลายง่ายๆนะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนผ้าห่มผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะ เอาไว้ใช้กัน เพราะว่าบางทีไหม ที่เหลือน้อยๆเอาไปถักอะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็ไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจที่จะนำมาทำแบบนี้ก็เหมือนกับถักสลับสีแบบแรนดอมไปก็มีความสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เริ่มถักมาได้ความยาว เป็นที่พอใจแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆเศษไหมก็เริ่มหมดแล้วด้วย ก็ได้ ขนาดเหมือนผ้าขนหนูผืนเล็กๆนะคะ เอาไว้สำหรับห่มหรือว่าคลุมไหล่เวลาไปข้างนอกได้นะคะ ก็จะถักให้จบแถวก่อนเนาะ เศษไหมถ้าขนาดต่างกันมากนะคะ ก็อย่างจะมีไหมเส้นใหญ่เส้นเล็กอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเอามาถักแบบนี้ก็ได้ texture แปลกไปอีกแบบนึง แต่ว่าหนิงแนะนำว่าควรจะเป็นไหมที่มีขนาด เท่าๆกันดีกว่านะคะ เพราะว่าลายเขาจะได้เห็นชัดด้วย แล้วก็ จะได้ไม่ต่างกันมากนะคะ ส่วนใครที่มีลายอื่นๆในใจก็สามารถ นำมาถักได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายง่ายๆโปร่งๆ เพราะว่าเมืองไทยก็ไม่ได้หนาวมากขนาดนั้น แต่ว่าอันนี้เผื่อเวลาออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะได้พกไปง่ายๆ แล้วก็ลายเก๋ๆไม่ซ้ำใครด้วยนะคะ สีสัน ถ้าใครถักแล้วติดขัดตรงไหนนะคะ ก็เขียนมาใต้วิดีโอนะคะ หรือว่าจะเข้าไปหน้าแฟนเพจใน Facebook ก็ได้นะคะ ก็เขียนเข้าไปคุยกัน หรือใครถักเสร็จแล้ว อยากนำผลงานมาให้ดูมาโชว์นะคะ เอามาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ ที่เพิ่งหัดถักนะคะ ว่า เนี่ยเราก็สามารถทำได้งานก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอามาโชว์กันได้เลยนะคะ ยินดีเลย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆ สนใจเรื่องการทำอาหารนะคะ ก็ไปดูได้ที่ช่องหนิงสิริ Enjoy นะคะ ตรงนั้นก็จะมีเรื่อง เที่ยวบ้างทำอาหารบ้างนะคะ เดี๋ยวหนิงจะทยอยทำคลิปใหม่ๆไปลงด้วยนะคะ เผื่อบางคนอยากจะพัก งานถักบ้างอะไรเงี้ย ก็จะได้มีงานอื่นๆเอาไว้ทำกันเนาะ ทีนี้ก็เป็นหลักสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็หนิงก็จะทำการล็อกหลักนะคะ ดึงให้แน่น แล้วก็จะทำการตัดไหม อันนี้ลายริมนะคะ เพื่อนๆสามารถทำลายริมได้หรือว่าจะจบแค่นี้ไม่มีลายริมก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บไหมให้เรียบร้อยกันนะคะ เนี่ยค่ะง่ายๆเสร็จแล้วเนาะ ลองเอาไปถักกันนะคะ ก็ถักเสร็จแล้วนะคะสำหรับ ผ้าห่มหรือว่าผ้าคลุมไหล่จากเศษไหมที่เหลือๆของเรานะคะ มีไหมเหลือก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ หรือว่าอย่าเพิ่งอ่อนใจกับของที่ซื้อมาแล้วเหลือไม่ได้ถักอะไร อันนี้ก็ยังไงก็ฝากเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ สำหรับใช้ของที่เหลือให้มีประโยชน์มากขึ้นเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามดูคลิปวิดีโอของหนิงนะคะ มีข้อเสนอแนะอะไรก็เขียนเข้ามาบอกกันได้เลยนะคะ จะได้ปรับปรุงเนาะ แล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ติดตาม Channel NingSiri Enjoy ด้วยนะคะ ในนั้นก็จะมีการทำอาหาร ที่หนิงทำทานกันเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่างบางสูตรก็เป็นอาหารเหนือซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีอาหารแปลกๆที่ไปเจอมาแล้วก็ลองทำแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยก็เลยทำมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่เขียนมาให้กำลังใจกันในทุกช่องทางนะคะ ยังไงพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ